โรงเรียนปงรัชดาภิเษก ตั้งอยู่เลขที่ 335 หมู่ 1 ตำบลนาปรัง อำเภอปง จังหวัดพะเยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองราชย์ครบ 25 ปี ในการนี้ได้มีการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการขึ้น โดยใช้ชื่อ รัชดาภิเษก จำนวน 9 โรงเรียนทั่วประเทศ โรงเรียนปงรัชดาภิเษก มีเขตพื้นที่บริการครอบคลุม 3 ตำบลได้แก่ ตำบลนาปรัง ตำบลปง และตำบลควน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริหารการดำเนินงานโดย ท่านผู้อำนวยการสิทธิชัย สิทธิวงศ์ และรองผู้อำนวยการวิทยา จันทนะ
ครับโรงเรียนแห่งความสุข เป็นสิ่งที่โรงเรียนได้มุ่งหวังจะให้เกิดกับ ผู้เรียนอยู่แล้วนะครับ การที่จะให้ ผู้เรียนมีความสุขได้นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้สนับสนุนให้คณะครู จัดการเรียนการสอน ตามศักยภาพผู้เรียนนะครับโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัด ห้องเรียน ห้องสนับสนุนการเรียนการสอน ให้เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนการสอนนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จัด โรงอาหาร ห้องน้ำ สถานที่พักผ่อนภายในโรงเรียนให้กับผู้เรียน ได้พักผ่อน เพื่อให้เกิดการ ผ่อนคลายเมื่อมีความเครียดจากการเรียนนะครับ ฉะนั้น โรงเรียนแห่งความสุขจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ 2567 ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสู่ความมั่นคง มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนนะครับ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาได้จัดทำโครงการโรงเรียนแห่งความสุขขึ้นนะครับ โรงเรียนปงรัชดาภิเษกจึงได้นำนโยบายและจุดเน้นดังกล่าวมาขับเคลื่อนโครงการ ทั้ง 3 องค์ประกอบ 4 มาตรฐาน นะครับ ทั้งในด้านของการบริหารจัดการ ในด้านของการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งระดับนะครับ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนปงรัชดาภิเษกได้ดำเนินการขับเคลื่อน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทุกคนนะครับ ส่งผลทำให้ระบบการบริหารจัดการโรงเรียนปงรัชดาภิเษกมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ และนักเรียนเรียนอย่างมีความสุขครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ดำเนินการโครงการโรงเรียนแห่งความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด โดยยึดหลักศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานโรงเรียนแห่งความสุข ประกอบด้วย 4 มาตรฐาน ดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนปงรัชดาภิเษก มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะและเก้าอี้ได้มาตรฐาน เพียงพอต่อการเรียนการสอน มีการจัดตกแต่งห้องเรียนสวยงามทุกห้อง มีมุมประสบการณ์ สื่อ และแหล่งเรียนรู้ภายในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความปลอดภัย เครื่องใช้ไฟฟ้าและสายไฟได้มาตรฐาน ภายนอกห้องเรียน ห้องน้ำสะอาด ปลอดภัย มีการแบ่งโซนห้องน้ำชายหญิงอย่างชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอ ประตูมั่นคงแข็งแรงทุกห้อง ระบบน้ำและอุปกรณ์มีสภาพพร้อมใช้งาน ห้องพยาบาลสะอาด เป็นระเบียบ มีตู้ยาและตู้เก็บอุปกรณ์สายไฟได้มาตรฐาน มีการจัดแยกประเภทยาเพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้เรียน ห้องสมุดเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลของผู้เรียน มีความสะอาด จัดแบ่งหนังสือไว้เป็นหมวดหมู่ เป็นระเบียบ เรียบร้อย และสวยงาม โรงอาหารสะอาด เป็นพื้นที่โล่ง มีแสงสว่างเพียงพอ มีที่จัดเก็บอุปกรณ์มิดชิด โต๊ะเก้าอี้จัดเป็นระเบียบ สนามกีฬามีความหลากหลาย ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย มั่นคง แข็งแรง และปลอดขยะทุกจุด ภูมิทัศน์บรรยากาศภายในโรงเรียนร่มรื่น สะอาด ปลอดขยะ มีการแบ่งเขตพื้นที่ดูแลอย่างเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ร้าย และมีพื้นที่โล่งให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆ แหล่งเรียนรู้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดขยะ มีการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น โคกหนองนา สวนพฤกษศาสตร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องดนตรี ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของโรงเรียน เน้นการสร้างแรงจูงใจ มีกิจกรรมกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้ บูรณาการการจัดการเรียนรู้เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ครูทุกคนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมให้กับผู้เรียนเสมอ มีการพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิต ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเองไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ สามารถสร้างเครือข่ายกับเพื่อนครูคนอื่น ๆ เพื่อแบ่งปันความรู้ เช่น การเป็นวิทยากรในงานสัมมนา การเข้าร่วมโครงการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการส่งเสริมบุคลากรให้เข้ารับการอบรมพัฒนา เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร ส่งเสริมการขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะ การเข้าร่วมการแข่งขัน การประกวดด้านวิชาการต่างๆ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีการจัดกิจกรรมในการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจ โดยการส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมในทุกระดับ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี เข้าร่วมการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก การแข่งขันสารานุกรม การประกวดร้องเพลง เข้าร่วมกิจกรรม To be Number One จัดกิจกรรมในวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวันคริสต์มาส โดยผู้บริหารมีการสนับสนุนบุคลากรในโรงเรียน นักเรียน รวมไปถึงชุมชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมและวันสำคัญต่างๆ ด้านผู้เรียน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และรอบเอวของผู้เรียนทุกภาคเรียน กิจกรรมแกนนำ อย.น้อย ผู้เรียน90%ได้รับการประเมินภาวะซึมเศร้า และมีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ทำ เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าในวัยเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น มีจิตสาธารณะ ยิ้มแย้ม แจ่มใส โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อให้มีทักษะชีวิตและการศึกษาต่อในอนาคต
ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ทั้งด้านกายภาพ ด้านครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านผู้เรียน และด้านผู้บริหาร ที่ประสานความร่วมใจกันทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนปงรัชดาภิเษกมีจุดเด่นในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรม ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการโรงเรียนได้พบกับปัญหาต่างๆ ได้แก่ พฤติกรรมนักเรียนด้านการเรียน ด้านระเบียบวินัย ปัญหาความสกปรกของอาคารสถานที่ และการใช้พื้นที่ในโรงเรียนที่ไม่เกิดประโยชน์ ปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ประกอบกับได้เห็นตัวอย่างของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมโครงการคุณธรรม เลยเกิดแรงจูงใจที่จะมีส่วนในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่ว่างของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น และเกิดการบูรณาการความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม และเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้คิดนำโครงการโคกหนองนาโมเดลมาปรับใช้ทำพื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ จึงเกิดความคิดในการก่อตั้งโครงการชุมชนรัชดาโคกหนองนาโมเดลขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้น ซึ่งจะช่วยในการสร้างจิตสำนึก และช่วยปลูกฝังให้ผู้เรียนใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งให้เกิดภูมิคุ้มกัน เกิดความสมดุล และยั่งยืน โดยผ่านกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ผลจากการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรม ทำให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์หลากหลายเช่น ผลที่เกิดกับนักเรียน รางวัล ผู้นำเยาวชนกล้าแผ่นดินของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง โล่รางวัลในฐานะกลุ่มพลังเครือข่ายเยาวชนที่มีจิตอาสา ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง แก่ชมรมต้นกล้ารัชดาของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี รางวัลกลุ่มผู้นำเยาวชนจิตอาสา ระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง จากนายกรัฐมนตรี ผลที่เกิดกับครู รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านบริหารจัดการ โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จที่เป็นประจักษ์ ประจำปีการศึกษา 2565 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา รางวัลการประกวดสื่อนวัตกรรม จากโรงเรียนกลุ่มมัธยมศึกษาจังหวัดพะเยา รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับประเทศ ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็น ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น กลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษก เป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาของชาติ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบ ผู้สนับสนุนและเป็นแม่แบบอย่างในการขับเคลื่อนงานจิตอาสา ส่งเสริมศีลห้า และค่านิยมหลัก 12 ประการ ขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 คะแนนเฉลี่ยกลุ่มสาระภาษาไทย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าค่าเป้าหมายร้อยละ 3 เปรียบเทียบปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา โรงเรียนคุณธรรมตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิรคุณ โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ต้นแบบโรงเรียนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีผลการประเมินระดับดีเยี่ยมจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนพลังงานชุมชน อันนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัด เป็นสถานศึกษาภาคีดีเด่น ในการจัดกิจกรรมกล้าคุณธรรมตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ประจำปี 2566 ด้วยเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ด้วยทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ส่งผลให้โรงเรียนปงรัชดาภิเษกเป็นโรงเรียนแห่งความสุขอย่างยั่งยืน